สวัสดีท่านคณะกรรมการประเมินผลงานวิจัย กับผมนายนรินทร์ชื่นชอบ อาจารย์ในสาขางานยานยนต์ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ขอนำเสนอผลงานวิจัย ชุดเครื่องมือถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ของเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขางานยานยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ วัตถุประสงค์ของงานวิจัย หนึ่ง เพื่อสร้างชุดเครื่องมือถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ของเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขางานยานยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ สอง เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการใช้เครื่องมือถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ของเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ หลักการและเหตุผลของงานวิจัย ในกระบวนการเรียนการสอนในวิชางานสอบปั๊มและหัวฉีดเครื่องยนต์ดีเซล มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะการถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ของเครื่องยนต์ดีเซล นักศึกษาไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากประสบปัญหาในเรื่องของเครื่องมือไม่อยู่ในชุดเดียวกัน ดังนั้นกระผมจึงได้คิดชุดเครื่องมือถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ขึ้นมา เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานได้ง่ายและสามารถถอดประกอบปั๊มได้อย่างต่อเนื่อง ลำดับต่อไปผมขอแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ของเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งจะประกอบไปด้วยกล่องบรรจุเครื่องมือแต่ละชนิด เพื่อให้สะดวกในการใช้งาน ต่อไป ก็คือชุดบล็อก เพื่อใช้ในการ ขันหรือว่าคลายน็อตในแต่ละขนาด ต่อไป ชุดประแจรวม ใช้สำหรับขันหรือว่าคลายน็อตที่ชุดบล็อกไม่สามารถจะขันหรือว่าคลายได้ ต่อไป ก็จะเป็น ตัว ที นะครับในแต่ละขนาด เพื่อที่จะ เพิ่ม ระยะเวลา ในการใช้ งานให้เร็วยิ่งขึ้น ในการขันหรือว่า คลายน็อต ต่อไปก็จะเป็นนะครับ ตัวคีมจับแล้วก็คีมปากแหลม เพื่อใช้สำหรับจับชิ้นส่วนต่างๆที่มือของเรานั้นไม่สามารถจะหยิบจับได้ ต่อไป ไขควงแบนและก็ไขควงแฉกใช้สำหรับขันหรือว่าคลายสกรู ต่อไปนะครับก็จะเป็น ไขควงตอก เพื่อใช้ สำหรับ ขันหรือว่าคลายสกรูโดยเฉพาะการคลายสกรูที่มันแน่น ไม่สามารถจะใช้ไขควงธรรมดา คลายออกได้ ต่อไป ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ นาคีมจับเสื้อโรเตอร์ ของปั๊มจานจ่ายแบบ VE เพื่อที่จะให้สะดวกในการใส่ หรือว่า ดึงเสื้อโรเตอร์ออกจากปั๊ม ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษเช่นเดียวกันนะครับตัวบล็อกหัวสามเหลี่ยมนะครับจะใช้สำหรับคลายหรือว่าขันน็อตที่ยึดขา governor เอาไว้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวชุดบล็อกหัวผ่าก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษอีกอันหนึ่งที่ใช้สำหรับคลายหรือว่าขันน็อตที่ยึดอยู่ที่ แกนปลอกเลื่อนนะครับ ต่อไป ตัวค้อน พลาสติกใช้สำหรับเคาะโดยเฉพาะตัว เสื้อ ปั๊มนะครับซึ่ง ดึงออกอาจจะยากนะเพราะว่าติดไอตัวโอลิงอยู่นะครับอาจจะต้องใช้ค้อนพลาสติกเคาะเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับค้อนที่เป็นค้อนหัวเหล็กนะครับ ต่อไปนะครับอีกอันหนึ่งอันสุดท้าย ก็คือนะครับประแจ L หกเหลี่ยม ใช้สำหรับขันหรือว่าคลาย น็อตที่ หัวเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับในในแต่ละขนาดนะครับ นี้ก็จะเป็น เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการถอดและก็ประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE นะครับที่อยู่ใน กล่องสรุปผลของการใช้ ชุดเครื่องมือถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ของเครื่องยนต์ดีเซล ผลปรากฏว่ามีความเหมาะสมที่จะนำไปใช้ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชางานทดสอบปั๊มและหัวฉีดเครื่องยนต์ดีเซล แนวทางในการพัฒนาต่อยอดเราสามารถทำการพัฒนาเพิ่มเติมความแข็งแรงของเครื่องมือให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้ทนต่อการใช้งาน สุดท้ายนี้ กับผมขอจบการนำเสนองานวิจัยเครื่องมือถอดประกอบปั๊มจานจ่ายแบบ VE ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ